วันนี้ อ๋อ
เออเออเอออ่ะไปชมกระทิง
ไม่มีเขายังไม่มา
กระทิงมาเจอพี่ต้องกลัวพี่แน่นอนนะ
อ๋อเขาไอ้นั่นเขาเขามีไอ้พลาสติกที่ว่า
เหรอไอ้
ไอ้ปิวปิวไม่ให้เข้ามาอ๋อเขาจะมาเดินอยู่แถวนี้เหรอฮะ
ถุงถุงไม่ให้มันเข้า พี่ไปยืนอยู่วิววิวสวย
อ๋อ อ๋อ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 แล้วเขากินอะไรให้ให้เขาไหม ต้องให้อะไรเขาไหม
ไม่ให้ค่ะ
อ๋อเขามาเดินกินเล่นของเขาอ๋อนึกว่าเขาจะมาเดินกิน
เขาไม่มายุ่งกับเรา เขากินผักกินต้นไม้
กินกล้วยอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปกินผักกับผลไม้บ้านพี่
อ๋อ
บ้านพี่เปิ้ลเขากินอะไรนะไอ้ต้นอะไรนะที่เขาหักเป็นต้นเลยอะ
อืม
ต้นจันผา
จันผากับต้นอะไร
โอ้โห ปลูก
แล้ว
ที่แบบ
ก็โตยาก
ก็ต้น
ออกดอก
อ่ะ
มะไฟมะไฟ
เชิญชมนะคะอากาศสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์ค่ะ
อ๋ออย่างมะไฟไม่เป็นไร อืม นู่นอยู่ตั้งไกลนู่น
สุดยอดนะคะ ใครไม่มาคราวนี้จะเสียใจ
โอ้โหอากาศดีมาก
อากาศดีมากค่ะ ไปโชว์หน่อย
อ๋อ
โชว์หน่อย
อากาศ
โชว์หน่อย
สูดออกซิเจนสูดออกซิเจน
โชว์หน่อย พอแล้วไม่ต้องลงเยอะ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวกิ้ง เดี๋ยวกิ้งไปจับไม่ไหว
<laughs> โอ
นี่แปดสิบนะคะนี่
้ happy มากเลย อายุสี่สิบ
เดี๋ยวเราจะจัดคอร์สสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะคะ
คูณสอง ไม่เหมือนเลยเนี่ย หลอกกันหรือเปล่า
<laughs> ดิฉันก็พระรามหกค่ะ
ว่า <laughs> พระรามหกเหรอคะ
พระรามหกค่ะ มาถ่ายพี่เปิ้ลบ้าง
ค่ะ อันนี้พระรามแปด
พระรามแปดแล้วค่ะ
ถูกใจ
พระราม
ค่ะ
ถูกใจ
แปดค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเดินมา
อ่านี่นะ
อันนี้อันนี้
ถึงไหนอาศัย
คะ
ก็เกือบพระรามเจ็ดแล้วค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะพี่เปิ้ล
อ่า come coming soon แล้ว coming soon
แก้วจุฑาค่ะ
เกือบพระราม
แล้ว coming soon
เจ็ดแล้วค่ะ
เจ้าของธรณีมาตาเนินกระทิง
coming soon แล้ว
อิงกมลโฮมสเตย์นะคะพี่เปิ้ลก็เป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราได้มาชื่นชมธรรมชาติวัง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่
เชิญทุกท่านนะ
น้ำเขียวค่ะ
ะ
คะ เชิญทุกท่านมาค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เห็นไหมคะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะบรรยากาศ